สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันวาทีรอยตรียิ่งพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันบ้าง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย ลักษณะแบบนี้ค่ะ จะทำให้บริเวณประเทศไทยเรายังคงมีอากาศร้อนต่อเนื่องค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวารินะคะ ชนิด ไอ อาร์ จะเห็นว่ามีเมฆฝนค่ะบริเวณภาคกลางนะคะ แล้วก็ทางด้านอ่าวไทยรวมถึงภาคใต้ตอนล่างเราด้วยค่ะ แล้วก็จากเรดาร์ชุมพรนะคะปบกลุ่มฝนค่ะ เป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ แล้วก็มีฝนหนักบางแห่ง ซึ่งการเคลื่อนตัวก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ แล้วก็จากเรดาร์สทิงพระค่ะ จะเห็นเป็นลักษณะกลุ่มฝนนะคะกำลังอ่อนถึงกำลังแรงค่ะ ซึ่งมีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งนะคะ จะเห็นว่าทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แล้วก็ทางสงขลาแถวระโนดเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็ฝน มีอาจจะมีลักษณะของลมกระโชกแรงได้ด้วยนะคะเคลื่อนที่เข้ามาตกภายใน อำเภอระโนด และก็ทางด้านอำเภอแนวชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับภาคใต้ฝั่งออกค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ จะเห็นว่ามีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ แล้วก็มีฝนมากสุดค่ะ ได้ สิบเจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ วันนี้ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนหนักได้บางแห่ง ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญค่ะ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้เราค่ะ อุณหภูมินะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้นะคะข้อควรระวังนะคะ ก็อยากให้พี่น้องนะคะ ระวังฝนฟ้าคะนองนะคะ อันตรายที่จะเกิดจากฝนฟ้าคะนองสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ปริมาณฝนนะคะ วันนี้โดยภาพรวมจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบ และก็ชุมพร รวมถึงจังหวัดยะลานะคะ จะมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ จังหวัดปัตตานีกับนราธิวาสจะมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ลมค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ พี่น้องชาวเรือชาวประมงอย่าลืมนะคะ ให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาวะอากาศนะคะที่ส่งผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม นี้สำหรับภาคใต้ตอนบนค่ะมีผลกระทบที่น้อยนะคะ และก็ช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสอง นี้จะมีฝนนะคะอยู่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ วันที่ สิบสาม ก็จะเริ่มน้อยลงค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะคะก็เช่นกันค่ะ จะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ และก็มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยมากค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ